เราจะตัดต่อวิดีโอยังไง ให้มีความเร็วที่แตกต่างกัน แม้ว่าจะอยู่ในคลิปคลิปเดียว ไปดูกันค่ะ สมมุติว่านี่คือวิดีโอที่เราต้องการตัดต่อนะคะ ซึ่งเราต้องการจะให้ตรงเนี้ยมันช้านะคะ เราจะทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องไปที่โปรแกรม CapCut นะคะ จากนั้นเราก็ไปเลือกเอาวิดีโอที่เราต้องการจะตัดต่อนะคะนำเข้ามาสู่ในแอปของเราก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเลื่อนนะคะเจ้าตัวจุดกำหนดตำแหน่งเส้นสีขาวๆเนี่ยนะคะ เอามาไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดต่อให้มีความเร็วที่ช้าลงกว่าปกตินะคะ เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เราไปที่ตัวแบ่งฉากนะคะ มันก็จะได้ฉากออกมาสองฉากแบบนี้นะคะ ทั้งฉากด้านหน้าแล้วด้านหลังนะคะ ซึ่งเจ้าตัวด้านหลังนะคะ เป็นตัวที่เราต้องการที่จะให้มีความเร็วเนี่ยช้าลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปตั้งค่าความเร็วนะคะ ให้มีความเร็วลดลงกว่าปกติก่อนค่ะ ลองเลื่อนให้ไปจนสุดก่อนนะคะ แล้วเราก็ลองเล่นดูนะคะว่าได้ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่าเมื่อได้ตรงตามที่เราต้องการแล้วก็กดเซฟแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ ลองเอาไปปรับใช้กับวิดีโอของเราดูนะคะ